แล้วนอกจากนั้นมันยังมีแมลงอื่นๆอีกอย่างเช่นที่น้องจับอยู่นั่นนะคะที่เป็นลูกๆกลมๆนั่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆแล้วคืออ่านนี้แมลงอะไรจำชื่อไม่ได้แต่ว่าลักษณะของเขาก็คือเขาจะไข่ไว้ในดินที่เหมือนปั้นไว้เป็นก้อนเนี่ยค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือฟักทีหลังออกมาจากตรงนั้นค่ะ
อ๋อ อืม
ถ้าจำไม่ผิดคืออาจจะเป็นลักษณะของ ขี้ควายอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เขาจะได้ใช้อาหารนอกจากนั้นตรงนั้นเป็นเรื่องของไส้เดือนค่ะ
ค่ะแล้วก็มี อะฮะ
เป็นมูลไส้เดือนที่พูนขึ้นมาค่ะ
อ๋อ อาค่ะ
อย่างอันนี้ก็เป็นลักษณะของเหมือนแมลงชนิดหนึ่งเหมือนกันค่ะเขาก็จะใช้ดินเนี่ยแหละเหมือน
ค่ะ
สร้างขึ้นมาเป็นที่อยู่อาศัยของเขาค่ะ
อ๋อก็คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินทั้งหมดเลยนะคะก็มีทั้งจอมปลวกมีปูมีแมลงต่างๆแล้วก็รวมไปถึงไส้เดือนที่เด็กๆได้เจอกันบ่อยๆด้วยบีบีฝั่งนู้นมีไส้เดือนใช่ไหมเอ่ยเราไปหาดูซิเราไปหาดูซิเร็ว วิ่งไปแล้วค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วอยากบอกอีกนิดนึงค่ะว่าการที่สัตว์อยู่ในดินเนี่ยค่ะคือมันไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของเขาอย่างเดียวค่ะคือเขาก็มี
ค่ะ